สวัสดีครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าโลกนี้วุ่นวายนี่เหลือเกินเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่าฝ่ายเผด็จการเนี่ยสร้างความวุ่นวาย หลังจากที่เกิดโรคระบาด ซึ่งมันก็เป็นการระบาดที่ไม่ใช่เป็นธรรมชาตินี่อยู่แล้วแน่นอนนะครับ หลังจากที่ทุกประเทศนี่บอบช้ำ รัสเซียรุกรานยูเครน ก็เพื่ออยากได้ดินแดนของเขา จีนพยายามอ้างสิทธิทะเลจีนใต้ ฮามาสโจมตีอิสราเอล ล่าสุดในเวเนซุเอลาจะผนวกดินแดนกายานา ซึ่งมันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนนะครับ และพวกเผด็จการเนี่ยไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่ ยังจะมีความวุ่นวายอะไรจากพวกเผด็จการตามมาอีก อันนี้ต้องดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยตัวปัญหาก็คือฝ่ายเผด็จการนี้ทั้งนั้นที่ไม่คิดถึงคนอื่น หวังผลประโยชน์แต่ตัวเอง มันจึงเกิดเรื่อง อันนี้ผู้ชมก็พิจารณาเอาเองว่าเป็นอย่างไรนะครับ สงครามอิสราเอลกับฮามาส อิสราเอลก็ยังโจมตีต่อไปในกาซาใต้ก็คือเมืองข่านยูนิส และก็เป็นไปตามคาดนะครับสหรัฐอเมริกาออกเสียง Veto หรือว่าคัดค้านมติของ UN ที่ให้อิสราเอลหยุดการโจมตีกาซาเป็นการถาวร คนที่จะมีสิทธิ์ Veto ได้นะครับ ต้องเป็นสมาชิกถาวรของ UN นี้เท่านั้น กลไกของ UN ตรงนี้ใช้มาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง แน่นอนว่า UN รู้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ แต่ก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขการสูญเสียของชาวปาเลสไตน์พุ่งไปอย่างน้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด รายแล้ว รวมทั้งมีชาวปาเลสไตน์นี่อพยพมากมาย และตอนนี้ขาดแคลนทั้งน้ำอาหาร และก็มีปัญหาเรื่องสาธารณสุข ถามว่ามีการประเมินล่วงหน้านี้หรือไม่ ตอบว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าฮามาสเนี่ยไม่คิดว่าอิสราเอลจะบุกกาซา คิดว่าคนอื่นจะมาช่วย แต่ก็ไม่มีใคร วิกฤตในกาซาในครั้งนี้ ต้องยอมรับว่าฮามาสเนี่ยเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าไปโจมตีอิสราเอลก่อน ในมุมมองของอิสราเอลก็มีสิทธิ์ตอบโต้ได้ นั่นทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่สามารถห้ามอิสราเอลได้ ตอนนี้นานาชาติเนี่ยก็พยายามกดดันอิสราเอล โดยใช้คำว่ามนุษยธรรมมาเป็นเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับอิสราเอลว่าจะทำอย่างไรกับกาซา อิสราเอลโจมตีเมืองข่านยูนิส เพราะว่านี่คือฐานใหญ่ของฮามาสในกาซาใต้ มีการค้นพบอุโมงค์นี้มากมาย รวมถึงจับตัวผู้ต้องสงสัยว่าเป็นฮามาสนี่ได้หลายคนนะครับ ในขณะที่ฮามาสเนี่ยก็พยายามตอบโต้อิสราเอลด้วยการยิงจรวดจากแหล่งชุมชน แต่ว่าจรวดของฮามาสนี่ก็เหลือน้อยแล้ว ไม่สามารถต้านทานการบุกของอิสราเอลได้ ตอนนี้สิ่งที่หลายฝ่ายจับตามองก็คือการปล่อยน้ำทะเลเข้าไปในอุโมงค์ของฮามาส เพราะมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวประกันที่อาจอยู่ในอุโมงค์ และถ้าปล่อยน้ำทะเลเข้าไปในอุโมงค์จะทำให้ดินทรุดนะครับ รวมถึงจะทำลายระบบน้ำบาดาลของกาซา จะส่งผลร้ายแรงต่อชาวกาซา ก็มีการพยายามยับยั้งแผนนี้ของอิสราเอล แต่ว่าอิสราเอลต่อท่อนี้เตรียมไว้แล้ว ต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าอิสราเอลจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องนี้ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะ Veto ช่วยอิสราเอลแต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็ปรามปรามอิสราเอลไม่ให้ทำอะไรรุนแรงจนเกินไปตอนนี้กลุ่มฮิสบอลเลาะห์เนี่ยก็พยายามโจมตีอิสราเอลอยู่หลายฝ่ายกลัวว่าสงครามจะลามไปสู่เลบานอนแอดมินก็ยังมองว่าอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์เนี่ยจะตอบโต้กันทางตอนใต้ของเลบานอนนี้เท่านั้นยังไม่ลามไปถึงอิสราเอลเปิดฉากกับเลบานอนแบบเต็มรูปแบบเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีกอย่างรัฐบาลของเลบานอนนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอลจะมีก็แต่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนเท่านั้นซึ่งกองทัพของเลบานอนไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและกองทัพของเลบานอนไม่สามารถคุมฮิซบอลเลาะห์ได้นะครับอิสราเอลคงโจมตีฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้นี้ต่อไปไม่ถึงขั้นโจมตีเลบานอนทั้งประเทศสงครามคงจะอยู่แค่นี้แม้ว่าจะมีหลายประเทศเนี่ยเดินขบวนประท้วงอิสราเอลแต่ถ้าจะให้เข้าร่วมสงครามเนี่ยก็คงไม่มีใครเอาเพราะมันไม่ใช่เรื่องนะครับถามอิหร่านว่าจะเอาไหมตอนนี้อิหร่านก็คงไม่เอาเช่นกันนะครับ